แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คลังยืนยันแล้วนะคะ มี 2 ข้อนี้หมดสิทธิ์ลงทะเบียนรอบใหม่ทันที และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ รัฐมนตรีช่วยคลังแจงนะคะ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หากผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ทั้งหมด เตือนรายได้เกิน 100,000 บาทต่อปี มีบัตรเครดิต หมดสิทธิ์ทันทีนะคะ ซึ่งล่าสุดนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่กระทรวงการคลัง ยืนยันว่าไม่ได้นำเรื่องงบประมาณที่จะใช้มาเป็นตัวกำหนดว่าจะต้องมีผู้ได้รับสิทธิ์เท่าใด จากปัจจุบันมีผู้ได้รับสิทธิ์ 13.3 ล้านคน ซึ่งใช้งบประมาณช่วยเหลือปีละ 4.8 หมื่นล้านบาท การช่วยเหลืออาจจะได้เท่าเดิม หรือเพิ่มเป็น 15 ล้านคนก็ได้ วงเงินช่วยเหลือไม่จำกัด ถ้าผู้ลงทะเบียนเข้าเกณฑ์กระทรวงการคลังก็ให้ทั้งหมด ไม่มีข้อจำกัดกรอบวงเงินว่าจะให้กี่ราย เชื่อว่าคนจนลดลงนะคะ ทั้งนี้กรณีที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะมีการช่วยเหลือค่าเช่าบ้าน ช่วยค่าไฟเพิ่มเติมจากมาตรฐานของบัตร หรือไม่นั้น นายสันติแจ้งว่าก็เป็นบางช่วงที่ประชาชนมีความลำบาก ปีที่ผ่านมามีโควิด -19 ช่องทางที่รัฐบาลจะให้ความช่วยเหลือกับประชาชนส่วนใหญ่ รัฐบาลจะมองไปที่ผู้ด้อยโอกาส หรือผู้มีความยากจนซึ่งเงินไม่พอใช้อยู่แล้ว ก็จะลงไปเยียวยาดูแลคนระดับนี้ก่อน เติมให้ไปในภาวะเศรษฐกิจที่มันถดถอย ถามว่าคนจนยังจนอยู่อย่างนี้หรือไม่ ถ้าไม่มีโควิดช่วง 2 ปี วันนี้คนจนอาจจะลดลงมาก เพราะรัฐบาลได้ทำการสร้างงานสร้างอาชีพไปค่อนข้างมาก แต่โควิด -19 เกิดทั่วโลกมีสงครามยูเครนรัสเซียทำให้การค้าขายซบเซา นายสันติกล่าวนะคะ เริ่มใช้บัตรปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ นายสันติแจ้งว่ากระทรวงการคลังได้ลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 กับ 47 หน่วยงาน โดยกำหนดวันลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 วันที่ 5 กันยายนถึง 19 ตุลาคม 65 นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ และช่องทางการลงทะเบียนรวมทั่วประเทศกว่า 7,000 แห่ง โดยคาดว่าจะเริ่มใช้บัตรได้เร็วสุดปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ทั้งนี้เมื่อจบการลงทะเบียนก็ต้องเปิดโอกาสให้กับหน่วยงาน 47 แห่ง ตรวจสอบความถูกต้องเช่นเรื่องที่ดินเงินฝาก ทะเบียนราษฎร์เป็นต้น โดยมีเงื่อนไขการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เบื้องต้นดังนี้นะคะ ข้อมูลรายปี ข้อมูลรายได้ต่อปีไม่เกิน 100,000 บาท ครอบครัวรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีไม่เกิน 100,000 บาท ทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากสลากพันธบัตร และตราสารหนี้ภาครัฐไม่เกิน 100,000 บาท และครอบครัวเฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาท ต้องไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้ณเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ไม่เกินหลักเกณฑ์ วงเงินกู้บ้านต้องไม่เกิน 1.5 ล้านบาท วงเงินกู้รถไม่เกิน 1 ล้านบาท ต้องไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์เป็นต้นนะคะ ทั้งนี้ไม่ผ่านเกณฑ์สามารถอุทธรณ์ได้ กระทรวงการคลังจะเปิดโอกาสให้ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์สามารถอุทธรณ์ได้ นายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า ไม่สามารถบอกได้ว่าผู้ที่ได้บัตรคนจนเดิม 13.3 ล้านคนจะได้สิทธิ์หรือถูกตัดสิทธิ์ตามเกณฑ์ใหม่เท่าใด เนื่องจากเป็นการใช้ข้อมูลปี 2560 กลุ่มดังกล่าวจะต้องมาลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดก็จะทราบว่าเหลือผู้รับสิทธิ์กี่ราย แต่คาดว่าคนลงทะเบียนน่าจะมากกว่าที่ผ่านมา อยากให้รอความชัดเจนหลังการตรวจสอบก่อน ผู้ได้สิทธิ์ที่จะได้ยังเหมือนเดิม และจะได้ความเป็นธรรมกับผู้มาลงทะเบียนมากที่สุดนะคะ อัปเดตล่าสุดจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ปี 2565 คลังยืนยันแล้วนะคะ มี 2 ข้อนี้หมดสิทธิ์ลงทะเบียนแน่นอน